นี่ครับ พามาดูเลยครับ เก้า เอ ไอ อืมมีการเอา เก้า เอ ไอ คำนวณกันครับ คล้ายๆกับซูเปอร์คอมพิวเตอร์ไหม เอ ไอ ทั้ง เก้า ตัวเนี่ยให้คะแนนนะว่า สอง ท่านนี้ แคนดิเดต สอง ท่านนี้โดนัลด์ทรัมป์กับคุณกัมลาแฮร์ริสเนี่ย ถ้าใครเป็นประธานาธิบดีนะท่านใดท่านหนึ่งในนี้เป็นประธานาธิบดี บิตคอยนะครับเขาพูดถึงบิตคอยจะขึ้นมากกว่ากันอ่างี้ดีกว่านะถ้าเป็นโดนัลด์ทรัมป์หรือเป็นกัมมาลานะที่จะทำให้บิตคอยราคาขึ้นมากกว่ากันนะครับ สิ่งที่ออกมาเป็นเอกฉันท์ย้ำว่าเป็นเอกฉันท์สำหรับ เก้า เอ ไอ นะ Artificial Intelligence เก้า Chatbot บอกตรงกันครับ บอกว่าโดนัลด์ทรัมป์แน่นอน ถ้าเป็นโดนัลด์ทรัมป์นะครับบิตคอยจะขึ้น จะมีแท่งมหัศจรรย์จะน่าสนใจขึ้นมาทันที ในขณะที่ถ้าเป็นกามาลาทุกอย่างจะเหมือนเดิมจะทรงเดิมจะต้องระมัดระวังเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ค่อนข้างที่จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะนี่คือสิ่งที่ทั้ง เก้า เอ ไอ เนี่ยแชทบอทบอกมานะฮะก็ ที่รู้กันอยู่นะก็นะเพื่อนๆเล่นคริปโตก็ ก็ต้องคนนี้แหละคนซ้ายนะฮะไม่งั้นมันก็จะลำบากก็มาดูมาดู swing state ล่าสุดกันนิดหนึ่งนะน่าสนใจมากเลย ภาพรวมทั้งประเทศเนี่ยในโพลต่างๆเนี่ยผมไปส่องมาแล้วขออนุญาตไม่ได้โชว์ทุกโพลนะครับ แฮร์ริสยังนำอยู่นะในในในมุมของโพล หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์แต่ว่าอะไรรู้ไหมคุณมาดูเจาะที่ swing state แต่ละอันก่อนนะครับมิชิแกน ทรัมป์นำนะ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์นำนิดหนึ่งนะครับโอ้มันเบียดเบียดเฉียดฉิวมาก แล้ว winner takes all นะครับถ้าคุณเบียดแค่นี้แต่คุณได้ทั้งรัฐไปอ่ะนะสิบห้าที่ electoral vote มันเยอะนะเพนซิลเวเนียนะครับสิบเก้าที่นั่งนะครับถ้าทรัมป์ win เข้าไปเนี่ยโอ้โหนะฮะแต่ว่าก็นำอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสาม ไม่ได้เยอะมากนะครับก็มินเมย์อยู่เหมือนกันนะทรัมป์นำในโพลนะเนวาดานะแฮร์ริสนำประมาณสัก ศูนย์จุดสาม นะเนวาดานี่ หก ที่นั่งนะในขณะที่ นอร์ทแคโรไลนานะครับใหญ่นะรัฐใหญ่ สิบหก ที่นั่งเนี่ยทรัมป์นำอยู่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์นะครับวิสคอนซินนะครับเป็นอีกหนึ่งรัฐที่เป็น swing state นะครับแล้วก็ยังตัดสินใจไม่ได้กันเยอะนะฮะก็ สิบ ที่นั่งนะฮะ ศูนย์จุดห้า นะครับในขณะที่เยอะอาริโซนาเองก็อาริโซนานี่ทรัมป์นำค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์นะจอร์เจีย หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์อุ้ยสองอันนี้เหมือนจะนอนมานะแต่ว่ายังไงก็ดูอีกทีโพลก็คือโพลนะทุกอย่างมันอาจจะพลิกล็อกได้นะฮะก็ยังมีคนไม่ตัดสินใจอยู่เยอะแล้วก็ไม่ได้มาตอบคำถามอยู่เยอะเช่นเดียวกันนะอันนี้คือ โพลที่เขาทำทำกันมาเพราะฉะนั้นโดนัลด์ทรัมป์ยังมีสิทธิ์อยู่นะครับถึงแม้ภาพใหญ่จะให้กามาลาชนะนะ